นะ
จะยันสับมึง
หรือว่าบอกกัดดอก
บอสับ ไปอะไรดิ
ไม่ยังหากันเนี่ย
มาเลยบ่
เอาได้แล้ว
ไหนไหนไหน
นี่เอาเก่งมาก
โอ้กินไหนเนี่ย
พี่พิม
โอ้ เออเก่งเก่งว่ะ
คุณยายนะครับ
หาอยู่หากินไปเด้อ
มาพูดมา
บ้านไร่
นี่
โคกประดู
ใส่บัตรที่เนี่ย
ซิตี้ครับ
นี่พอยืดซิซิปกัน
มา
เย้
เอาสิ
ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร มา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  ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร ดูนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร เออ โอ้ยกัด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 เอ๊ะโอ้โอ้ป่ามันกัด ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรครับจินายครับ ราคาตอนนี้ตัวละสองบาทครับถ้าอยู่ที่บ้านเขว้าครับ โอเค อึ๊บ มันยังบอกใครเนี่ยมันยังบอกใครเนี่ย อะมาใส่ของไม่ต้องปืดของอ่ะ ปืนยังไม่รีบรุ่นนี้ยังไม่ต้อง อ่ะกูไม่อยากขึ้นเงี้ยดอกกินไหนน่ะ เนี่ย เนี่ยไปตามหูมันเลยเอ้า
เอา
โอ้มันอยู่นอกแท้ เอามาใส่มาใส่มาใส่อันนี้มีสองตัวมีสองตัวตัวเนี่ย มาแล้ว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 บเลิกบเลิกอ่ะ
พิม
เอาแม่
โอ้ตัวนี้อยู่ตัวนี้
เอามาปล่อย
เอาแม่แฝงมาจีบป่ะแม่
ใส่
เนี่ยเอา
ใจกัดจีบป่ะพี่
โอ้กระจีบธรรมดาเลยเนาะ
ใส่
เนี่ย
ว้ายคือตัวใหญ่แท้
โอ้ใครเนี่ยนะเธอ
จังไหน
กระจับหัวมันสิละใครเอาใส่
แม่เก่งแท้ขี้กระเดียมแท้
ถม
ใหญ่โพด
ถม ไหนใส่อีก อ่ะมาครับเดี๋ยวมื้อนี้พาไปคนกินนายครับ เดี๋ยวไปทอดเดี๋ยวไปหม่ำเอาไปฝากย่าแฝกกันอ่ะตามมาครับวันนี้พามาที่
เอาบันทึกเรื่อง
บ้านไร่โคกประดู่
สีแดงแล้วเหรอคุณ
ไหนหาคุณเอาคุณเสียง ของเขาใส่ของอ่ะ ของมันไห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 น อันนี้ไหนเนี่ย ได้แล้วหนึ่งตัวตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร มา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 
โอ้นี่ครับนี่ครับ
ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร ดูนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร เออ โอ้ยกัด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 เอ๊ะโอ้โอ้โอ้ป่ามันกัด ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรครับจินายครับ ราคาตอนนี้ตัวละสองบาทครับถ้าอยู่ที่บ้านเขว้าครับ นี่นะครับ
กัดดิ
มาขามิกนะครับเอา
กินได้ไหม
เอาจับใส่ของเด้อ
กัดกัดกัด
เอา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  เอาคุบเอาคุบเอา
นี่เยี่ยม
คุบเอาแม่คุบแม่เออจับ นี่เจ็บดิเอาขวดไป แดก
อุ้ยกัดอ่ะโอ้แล้วมัน
โอ้นี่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 ขวดใช่ไหมเป็นขวดกินไนป่ะเนี่ย
มันดีด ครับ มาเร็วเร็ว
เห็นไหมครับ กินไหนกูมาอยากกินไหนอ่ะ จินายกลมมันใหญ่เลยจินายเด้อเนี่ยเห็นบ่เห็นหูมันบ่เนี่ยสูบออกจะเป็นหูมันเนี่ยจินายเนี่ยเนี่ยฟังนี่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 มาฟังนี่ อ่า จินายกลมมันใหญ่ครับบ่คือแง่ นี่นี่ โอ้แต่อันนี้ไม่เป็นอะไรเนี่ยหากไหม เห็นหูมันบ่เนี่ย เนี่ย หากไหม นี่หากไหม อืมขันยากยาน้ำหากไหมละ อาจจะลึกอยู่
มันคือกัดหยิบนั่น
โอ้ โอ้ยไปทั่วปุ่นไปปุ่นปุ่น ไปทางปุ่นไปทางปุ่นเนี่ยหูอยู่ไปแล้วหูไปแล้วหูมันนี่แล้วเนี่ย
โอ้กัดแท้เลย
เนี่ยหูมันน่ะ เนี่ยหูมันน่ะเนี่ย นี่หูมันน่ะ
นี่อันนี้
กูมันยากดอกกูกินไหนน่ะ
หูนึงมีประมาณ ตัวเดียว ตัวเดียวเลย
เออ กินไหนคนปัญญากินไหนอ่ะก็คือแง่ แต่แต่ดินลงสิอาจจะลึกเท่านั้นแหละแต่ว่าด้ามเสียมเนี่ย
มันเงี้ยเรียนออกมานี่อึ้งหมดเลย
อืมบ่เป็นหูใหญ่เลยดอก นี่เป็นหูใหญ่เลย หูกินไหนอ่ะ เอา กล้องเห็นหูกินไหนป่ะครับกล้องครับ
เออกล้องอ๋อมันเป็น
มา
เนี่ย
เนี่ยหูมันน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ ไม่ยากมันหักไม่ละเนี่ย มันอยู่ใต้หักไม่อ่ะ
โอ้ยกัดจิบเว้ยเนี่ย ดูใกล้เลยใกล้เลยไป กัดบ่เจ็บเป็นไงวะเราหมด
เห็นแล้ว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 
เนี่ย
เอาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นขาไหม ตากล้องก็ได้ เอามือจับนั่นได้ไหม
มันคือบ่ล็อกวะ
เอาเอาเห็นไหมเห็นไหม
บ่บ่ล็อกให้
เห็นไหมเอาเห็นไหมน่ะตัวมันน่ะเห็นไหมน่ะ
ซูมไปซูมไปซูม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 ก็ได้
เห็นไหมน่ะเห็นไหม เอาเอามีเฟดไหมมีเฟดไหม
ซูมออกไป
มีเฟดไหมมีเฟดไหม
มันบ่เห็นวะ
ใช่เห็น
ซูมออกไปได้
มีเฟดไหม
แล้วบ่
อ่ะ
สับขามันเด้อ
อืมเพื่อความสวยงาม
เอาน้ำหยอดออกมา
อืมแค่ซ่อนยังไม่ได้
อ่ะ เห็นหลังไหมน่ะมีเฟดไหม
เออแป๊บแป๊บนึง
หยิบเอา
ซูมซูมออกได้ซูมออกนะ
เห็นป่ะ
ซูม
เอาหยิบเอา
เอาซูมซูม
โอ้มา
มันจับมันเรียน
โอ้ยมันจับมือมันจับยัง
ตัวแม่ตัวผู้เนี่ย โอ้ตัวนี้อะไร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 
ว่าแม่
เห็นไหม
พิมพ์ซูมโอ้จีบแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ซูมซูมซูม
โอเค อึ๊บ
อืม
มันยังบอกใครเนี่ยมันยังบอกใครเนี่ย ฮะมาใส่ของไม่ต้องเปิดของอ่ะ เปิดยังไม่รีบรุ่นนี้ยังไม่ต้อง ฮะถมมาใช่ไหมถมเออวิชาลูกเสือ คนไหนคนเราถม อืมหัวควายหรือคนอย่างงี้มาตกหลุม คนเราถมอ่า นี่ แต่หูแต่จะขอให้ฟังฟังนี่เตี๋ยหัว
ว้า
อ่าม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 ันมี
ควายมันอ่ะ
มีที่
ควาย
นี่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 
ไหน
บอกมันจับเนี่ย
มานี่มานี่ เนี่ยผม
ไม่ได้
นี่นี่
มันเลี้ยน
มานี่มานี่มานี่
เนี่ยเนี่ย
ซาดิไปของของสองตัว
นั่นแหละเนี่ย
เอาเรื่องข่อยนี่ได้สองตัวแล้ว
ลาบอนั่นน่ะพ่อ
ข่อยนี่นี่
ครับจะมีกี่ตัวครับ
นี่
พี่อะไรกับมันมา
เคียบครับ กุ้งมันยาขึ้นเงี้ยดอกกินได้น่ะ นี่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  เนี่ย เนี่ยไปตามหูมันเลยเอ้า
เอา
โอ้มันอยู่นอกแท้
เอา
เอามาใส่มาใส่มาใส่อันนี้มีสองตัวมีสองตัวตัวเนี่ยโอ้ยปล่อยรถของไหนมั้งพายคือเท่จับเอา เออ
พายพวกเพี้ยนมีทรงนี้
บุมีลำไหลกินหายอ่ะฝ้าวคนเออฝ้าวคนฝ้าวหาหู อยู่มาทันเพิ่น มาแล้ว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 บเลิกบเลิกอ่ะ
ทีม
เอาแม่
โอ้ยตัวนี้อยู่ตัวนี้
เอามาปล่อย
เอาแม่แฝงมาจีบป่ะแม่
ใจ
เนี่ยเอา
ใจกัดจีบป่ะพี่
โอ้กระจีบธรรมดาเลยเนาะ เนี่ย
ว้ายคือตัวใหญ่แท้
โอ้ใครเนี่ยนะเถอะ
ใหญ่จังเลย
จับหัวมันสิละใครเอาใส่
แม่เก่งแท้ขี้กระเดียมแท้
ถม
ใหญ่โพด
ถม ไหนใส่อีก
สามตัว
หางูไปถ่าหาไปถ่าได้ไหมล่ะ
เอาพอ
จะได้เป่าคนเป่าออก ไหน
เนี่ยสองหูใกล้กันนะ
ไหนล่ะ
เอาคือทรงหลายแท้
โอ้นี่ได้หูนี่สองหูติดิ
หลายแท้
อันนี้ต้องวางแผนด้วยเนี่ย
ปล่อยอย่างที่เดียว
วางแผนยังไงบ่ตีคนจะให้อันขี่ดินเขาเนี่ยมันมามันมาตำหูกันเอาหูนี่ก่อนนะ เบื้องก่อนมันจะแปลงไงเนี่ยหูมันน่ะ เบื้องก่อนว่าหูจะแปลงไงเนี่ยเนี่ยสูกหาหูมันก่อน
มีผู้ไทยนี่
โอ้ยน่ะขี่ได้ไหมใส่ใส่เบ็ดเฮ้ หาหูเนี่ยหาก่อนเนี่ย
คือขุดง่ายเถอะเนาะ
มาขุดมันด้วย เว้ยน่ะขี่ได้ไหมใส่เบ็ดเฮ้ย เดี๋ยวไปใส่เบ็ดนะครับอ่า เนี่ยไม่ได้เห็นหูเนี่ย สูกหาหูก่อนดิ สูกให้มันเนี่ยเห็นแล้วพอแล้วหูอ่ะพี่เห็นป่ะ ก็มาทางนู้นก็มาทางนู้นนี่เห็นหูแล้วเนี่ยเนี่ยพี่หูพี่พี่พี่ เออมาไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ทางนู้นไปอยู่ข้างหลังพ่อเลยนะ ย่าไอ้ขี้ดินมันมาทับคุยนี่
เอาไปใส่น้ำพอวิ
เวลาเขาก้นดิ่งกับมันน่ะย่าไอ้ขี้ดินมันมาทับคุยนี่
นี่ปุ๊บ
นี่นี่ครับ นะครับวิธีกรอกน้ำ
โอ้เกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว
ที่พี่อยากเห็นมันแบบดิ้นออกมาเลยพี่
อันนี้มัน
เอาไปอยู่ฝั่งนู้นภูมิอยู่ข้างหลังพ่อเลยนะนี่มันหูไปทางพี่ดิ
อันนี้อันนี้มีสองคุยด้วยนะ
เห็นหูมาเนี่ยเนี่ย เวลาก้นน่ะ เนี่ยพื้นฐานเสียงมันอยู่ต่ำกว่าหู มันก็ว่าอันหูเขาเนี่ย เนี่ย ให้มันอยู่ต่ำตลอดเนี่ยหน้าเสียมน่ะ เอาบนเลิกวะ โอ้พ่อหัก พ่อหักกับสับหักก่อน
อันน้ำนี่มันไม่สะดวกเลยไม่เจนอ่ะ
อ๋อน้ำพวกนั้นข้ามอาบใส่น้ำฝน และน้ำมันนะ ล้างจานซักผ้าใส่น้ำสาพอก็ได้ใส่นี่แหละช่วงฝนเบิร์ดนี่แหละแล้วก็ใส่น้ำฝน พอมีแต่น้ำหมอไผ่
น่ากลัว
ถ้าน้ำเบิร์ดก็สร้างน้ำที่เพิ่น
เอาพวกกดเถอะไข่ว่ะ
ฮะ
ไข่
เอาหลุมนี่คือทรงเลิกแค่
มีทั่วหัก
พอหักไหม
อืม
เอาน้ำเดี๋ยว
เอาไปใส่หลังอุเพียงกไปทั่ว เนี่ยพยายามอย่าให้ขี่มาขี่คนมาทำนี่แหละเห็นปะ ถ้าตั้งแต่ตรงไม้ไป
อ๋อใส่ใจถึงมาเอาสิ
จ้า
เนี่ยหูมันน
น้ำประปาว่าเขาได้มาห่อ
แต่พูดถึงว่าต่อไปนี้มีแต่บ้านคนนี่เนาะอยู่เนาะ ถ้าเห็นเขาบ้านซื้อของบ้าน
นี่เลยถนนที่เขากำลังถือเห็ดไปทะลุออกหาอันศูนย์พระเทพนะ
โอ้ ใช่ใช่ต้องไปทางใดไปมองรถออกมาหน่อยสิ
เนี่ยค่ะเนี่ยตรงออกไปเนี่ย
ำลงหูระบาดเนี่ย ฮะ ทางไหนวะ เฮ้ย ตังเงื้อตังเงื้อ โอ้เพียโอ้ ตัวไปทั่วปะหูมันน่ะ ไอ้พี่หัวหน้าอยู่ข้างหลังพี่หัวหน้าอยู่ข้างหลังพี่หัวหน้าค่อยเห็นหูมันหัวหน้า
โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้เป็นยังเขาหมายไว้แล้ว
นี่นี่ นี่
หูนี่เลิกดีวะ
เพีย หูหูไปทั่วเพีย
เอาไหมมันเลี้ยวไปหา
เออไว้ไปหาทั่ว
เออโทรติดต่อผู้ใดไม่ได้เลยนี่สิเป็นวันพักผ่อนเพิ่นเถอะ วันอาทิตย์อะเนาะ เออเดี๋ยวเขาสิทักหาบอกอีกเด้อว่าเขาเปิดร้าน
มันสอด
อืม บ่สดอะไรหรอก
เออเออเขาสิโทรให้ เออ
โอ้ลึกวะ
จ้าจ้า
หูเนี่ย
จ้าจ้า
โอ้ยกงมองไม่เห็น
สูงเข้าไปสันวะ
ซูมเข้าไป
ดีมันโลมเด้มันก็อยู่นั่นแหละ
โอ้ยหูนี่มันเลิกแท้ มันมีโตมันมันมีหูบ่เหรอเธอ
โอ้ตากับบ่ดีเนาะ
เนาะ
อืม พ่อกับตาบ่ดี
ตาเป็นอยู่สองคน
ตาบ่ดีได้
โอ้หูไปทั่ววะเฮ้ย ทั่ว
โอ้ย
ขุดม้าได้นี่ได้
ไปทั่วปะ
อันลบลบโอ้ยยังกบกบกบ
กบจ้า
บ่ กุ้มได้วะเนี่ยมาปั่นนี่แล้วอ่ะ อวยอวยน้ำมันสิวะ ตาลออกไปสิวะ
มันก็ลึก
ปุ่มอยู่ข้างล่างปุ่นอ่ะหูอยู่พี่
แต่ดินมันขุดง่ายอยู่
อืมดีมันขุดง่าย
ขุด
เฮ้ยมาอยู่ข้างล่างพี่หูอยู่พี่ เออ เนี่ยงูมาเสียหูอยู่พี่เนาะ เบิ่งได้ไหมเขานั่งขุดหลายใดอ่ะ
เอา ไอ้อย่างห้อยอย่างเนี่ยเด็ด
ใช่
เธออย่างเสียหยาดดิ
เออผู้ชายนะเสียหยา
เสียทุกวันมาขุด
ป๊าดปัดว่าแม่นหูกินไหนหูเนี่ย
หูงูเด้อ
อืม
บ่แม่นดอกหูอย่างกี่ควายสิ
หูเลย
ถ้าหูสัตว์
ยังไงเสียดายพี่มาพี่
ควาย
หูหูน่ะหูน่ะ
มันโค้งไปสัน
หูมันโค้งไปตั้งแต่คุณน่ะ เนี่ย อยากสบาย ต้องกุนหน้าเสียงลงไปตามกูหูของเสีย จึ๊บ เห็นหูบ่อยน่ะ จึ๊บ กดให้ลึกกว่า ปึ๊บ ซอดกับซอดได้ไง โอ้ตัวนี้แม่
ปาดผัด บ่ได้กินดอกเฮาอ่ะ
สุดยอดเลย
ซาย้อนขวดทิ้ง ว่าตัวนี้ออกจากขวดแล้ว
ป้าจีน่าอย่ามาตัวใหญ่แท้ จับ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เสียวะเกี้ย
เอ้า
อ่ะโอ้
ตัวน้อยเลย
ตัวน้อยลายซู
โอ้ยไม่อยู่บ้านใครตัวเนี่ย
เออโอ้
เอาแม่
จับไอ้เนี่ยไปแม่พี่พิมพ์
โอ้ย
ปาด
เบื้องยางตายด้วยช่วยได้ ฮะ
โอ้ยบ่ได้
เฮ้ยเบื้องยางเฮ้ยดูยางตายก่อน
ดูยางตายก่อนนะ
เนี่ยดูแม่ยางตาย ตัวละสองบาทก็จะไปต่อรองพ้นนะครับเด้อเบื้องด้วยพุ่นน่ะ เอาถม นี่กี่คนนี่หมดเนี่ยคนนี่หมดเนี่ยถม ถมก่อน
เธอช่วยกู
ถมก่อนเดี๋ยวคนจะมาตกหลุม
ห้าตัว
อืม
คุยนี่
ถมก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้ก็นอนบ่
นี่เนี่ย
ที่ไหนมันจะต้องมีขวย
ถมก่อนถมก่อน
นี่มันสองคนแล้วนะ
อืม ถมคนนี้ก่อนเนี่ย เออคนเราถมให้เพื่อน คนกี่ดา หัวควายคนกี่มา
คือเออ
ตกมอง
เสียงซื้อ
เนี่ย คนลงไปไม่รู้ว่าโอ้โหเสียมา
เอานี่บ่ ฮะ
เนี่ยเห็นป่ะ
อันนั้นหนักกว้างไม่เสียมั้
เออ เพีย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 หัวพุ่นไปทางพุ่น พุ่นไปเห็นเลยกูหู
บ้านบ่กินบ่มี
นี่ไปไหนตามมันไป คนลึกกูหู งูเนี่ยหูน่ะพุ่นน่ะ
ถามว่าจีนายภาษาไทยเอิ้นว่าอย่างจ๊ะ
คนไปลึกกูหูเห็นบ่เนี่ย เห็นหน้าเสียมบ่เนี่ย ลึกกว่ารูเข้าใจไหม โอเคป่ะ คนไงให้กัน คนปูให้กัน หูอย่างใดกูนี่เนี่ย มันจะบ่ลงหูคนมันลึกกว่าหู ลึกกว่ารูลึกกว่ารูอย่างเงี้ยเห็นไหมบ่ได้ต้านออกไป
โอ้นั่นเตหูมันน่ะ
เนี่ยคนมันลึกกว่าหูไปเรื่อย
โอ้
มันลงไปก็ต้องลึกลงไปนะมัน
เฮ้อ แม่
เห็นไหม
ป้าด
ถ้ามันสู้เห็นดีเขาบ่ต้องต้านเท่านั้นเขาซ้อเท่านั้น ลงลงไป เนี่ยไว้หูใส่อ่ะ ขนาดเคยซื้อตัวสองบาทด้วยเนาะ
โอ้ตัวละห้าบาทพุ่นละเนี่ย
อืม
นาเลด ไอ้ว่า
มา
มาฟังเพจลูก
เฮียเออ
ใช่
มันจะหูมันน่ะ
โอ
โอ้ดี้พ่อ
ยมันมาขุดลึกแท้
พ่อกับคุณกับย่าแฝดได้เป็น พันคนเนาะ
พันอย่างพันโตติ
พันตัวละสองคนน่ะ ต่อก้นก้นเอาก้นเอาอีกแล้ว
ป๊า ด
ถ้าปล่อยมันลายน่ะ
มันลึกด้วยล่ะ
โอ้ยมันมีลงไปอย่างลึกกระดอกกระเดียแท้
เห็นบ่
ได้แล้วบอกยัง
บ่
ต่อไปให้แฝดคนเด้อ อันนี้สอนสีหูแล้ว ต่อไปให้แฝดคนวิธีการบอกแล้วเนี่ย ต้านออกไป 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 นั่งเอาเอาคักๆ มันกี่ต้านออกมาต้านออกมา เนี่ย บททันทำนานเห็นมันกว้าง นี่สอน ถ้าพ่อบริต้านออกกว้างไม่หรอก บางกล้อง เห็นบอกหูน่ะเสีย กดมันลึกกว่าหู ขณะมันลงหู ไม่ไม่ต้องเอามือจกเลย เอ้า ไปใส่ที่ไหน
เอา นี่บอก
หืม
มันแม่นหูเดียวกันกับตัวนั่นหรือ
เนาะ
หืม
จะสว่างสั่นล่ะ
มันค่อยมีสองควายใกล้กัน
อืม
อืม ยิ้ม
อืม
ยิ้ม
ได้แล้วเออ
อืม อืม
ใครบอก บอกผู้จับกับย่าน
อ้าวจับ โถมไปที่ไหนเนี่ยคนตก คนตกขาหักด้วยนะ บอกว่าคนหัวหัวเอาถอย
มุดลงไปแล้ว
ถอยโถม มีใช้ลูกเสีย กวนเอาโถม โถมนี่น้อยมันดีบ่มันลึก กวนเอาโถม นี่เบิ้งจำไว้ เพิ่มไปด้านน้ำข้น เอาหาหูที่เนี่ย ได้ละแฝดไหม ตัวไหนก้นอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะเอาเบิ้งใกล้เนี่ยเนี่ย มีอะไรแบบหูกินไอ้นี่กับแม่นเนี่ย นี่กับแม่นเนี่ย เนี่ย มันมาอยู่เสียหูกินไอ้อ่ะ
นี่แหละ
เบิ้งมายาก เนี่ย ขี่คุยแล้วรับล่อหลอกๆมันบ่ ขี่คุยหลายดอกไม่อยู่มันเบิ้ง
ตัดไปใส่บ่เอาไปใส่บ่หมอไผ่
เป็นจูมัน นี่กับแม่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้มันมันนะ
เอาบ่จิต
นี่ก็แม่นนะ
เนี่ยแม่นเนี่ย
ให้
เนี่ย
บางทีเขา
ตอดเกือบสู้กัน
ทานเลยนะลูกมันสับ
บางทีบ่หูแล้วบางที
เนี่ยเข้าใจว่า
ปะหลัง
เนี่ยคุยเนี่ย อืมก่อนเราอีกขวดดีมากก็หาเบื้องก้อนเคมีตัวนี้อีก หูน่ะ
ต้นมันสำปะหลัง
อยู่นี่สามตัวแล้วเนี่ย
นั่นเป็นฮูนบ่
เอา
ที่เขาไปทำอายิโนโมโตะน่ะ
สามตัวแล้วเนี่ย
นั่นบ่นั่นมีบ่
โศกบางแรกโศกสำคัญที่สุดโศกหาหูมัน ดูใส่ละหูมันน่ะ เพี่ย แม่นบ่เนาะ
ก่นจินาย
โอ้หูอยู่คนได้อยู่ป่ะ
โดยพ่อแฝด
โอ้เพียวได้หูน่ะ หึโอ้ มันแม่นบ่ล่ะมันเป็นหู
แล้วเขาอยู่เขาจุกดี
มันเป็นหูอยู่ด้วย โอ้ลึกหลาย หูเนี่ย มาอยู่ข้างหลังพ่อแม่ไม่ค่อยเห็นหูอ่ะ มาอยู่ข้างหลังพ่อไม่ค่อยเห็นหู แม่นบ่แม่แม่นน่ะนะ
ซอยผิดแล้วสิ มันถูกแล้ว
ตอนแรกมันเป็นขี้เขาขี้คุยเขาเบิ้งหูเนี่ย ถ้าไปอยากซับคนข้างๆสิก่อน แย้มซับมันก็สวยงาม ลึกเพราะว่ามันนั่น ดินมันรวม เสียมกับโอ้ถ้าเสียมเข่า ขี้คุยว่าเป็นที่ไหนเสียมเข่าอ่ะ ขี้คุย คุยเห็นทุกคนน่ะ
เลดอันดินแบบนี้เป็นตะปูบักยังเจาะบักทั่วดินได้
เอาต่อไปเด้อ
เลด
ต่อไปพัดพิมพ์เด้อ นั่นน่ะหัวน่ะก้นเนี่ย เขียนในเบื้องแล้วเนี่ย เนี่ย เฮิบ การลงไปมันตามกงหู
ดินแห้ง
เฮิบ พอหักแม่ก็ต้องตามไปเบื้องแบบได้ เฮิบพูดอ่ะหูอ่ะ ตัวออกมันกว้าง ฮึบ หลอดไปเถอะน้อยเนาะ พอหักใหม่เนาะ
มากไหมอ่ะ
หักใหม่ก็ต้องออกเอ้า หนีประซับ กำลังไข่กำลังไข่
เดือนแล้ว
ตัวกำลังไข่เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยกำลังไข่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ยตัวแม่เนี่ยปีกน้อยๆบางๆปีกปีกบ่แข็งไปเนี่ยแต่กำลังไข่เนี่ย
กูละ
เนี่ยว้าวแซ่บรุ่นเนี่ย
หลายมีหลายมือด้วย
ตัวละสองบาทก็ซื้อได้ครับเด้อ
แล้วสิเบิ่ง
บ่ต้องต่อครับ
เขาคือขายตัวละสามคนได้ยินว่า
อ่ะ
เย้
ถุม
ได้ชมชมให้พ่อ
ถุม แล้วก็ได้หลักคุยนั่นไงเขาเห็นอ่ะนี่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 เด้อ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  อ่ะถุม อืม
ไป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 หมองก้น
อีพิมโอ้ยางตายครับผมเนี่ย ตัวละสองบาทไม่ต้องต่อนะครับเด้อครับ แต่คนๆก็ไม่อยากขายครับผม สิบตัวกับแก้วกินแซ่บ <laughs> เอาไม่ต้องทุบ
พิมพ์พิมพ์
มะม่วงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องทุบ พ่อเอาเอาอันมองหูที่มันก้นง่ายๆเถอะ
นี่
แม่มะม่วง
โอ้ยใส่วะนี่นั่นน่ะ เออนั่นแหละพิมพ์นั่นละ แม่ว่าเดี๋ยวเอาพี่พี่พี่โป้งพี่ โป้งพี่
แม่มานี่
บัวเขาจะดูหูอันนี้จังฟังนี่ น้ำก้นน้ำเปลวมันแต่ ใช่ ใช่จู
อืม
เออ คนไปอีก
เห็นหัว
เห็นเท่า
ยิ้ม เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นบ่วะ
เห็นบอกว่า
เห็นไหมดู
แง่มึงดิ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ยังอ่ะหูเหรอ
เห็นละ หักไหม
ที่พอเห็นหูตัวไป
เห็นบ่วะ เนี่ย จะไป
แต่อะไรมันเห็นหูมันอยู่มันน้ำหาเห็นบอก
เห็นแล้ว
นี่ว่าเท่า ก็ขุดไปอีก
เนี่ย
โอ้ย
เออแม่นน่ะเออเห็นตัวมันแล้ว
ขุดต่อไปอีก
เห็นตัวมันแล้วไหมนะจะย่านสับมั้ย
เมื่อบอกกัดดอก
บอสับ ไปได้เลย
ไม่ยังไปแล้วน่ะ
มาเลยบ่
เอาได้แล้ว
ไหนไหนไหน
นี่เอาเก่งมาก
โอ้กินไหนวะเนี่ย
พี่พี่
โอ้ เออเก่งเก่งวะ
หาขุดยายด้วยครับ
หาอยู่หากินไปเด้อ
มาพูดมา
บ้านไร่
นี่
เราอยู่ใส่บัตรที่เนี่ย
นี่พอยืดซิซื้อโฟกัสกัน
ขุด
เย้
หัวควายคุณก้นไปสองรอบแล้ว
เอาสิ
หน้าเราก็ก้นไป
หน้าเราก็ก้น
มันค้ำมันทำอะไรแตกเป็นดอก
คนเดียวความเจ็บนาน
ก็แม่นด้วยเด้อ นั่นเนี่ยน่ะเอาหยิบเอา
เอาใส่
เอ้ยหมด
ไปเอา
กูจะ
โอ้ย
คนไทยด้วยเนี่ย
เสียวจังเด้น่ะ
คน
เอาไปเลยเสียวจังเด้เอาไปกับหัวแตกแล้ว
เอาไปไหมล่ะ
เมื่อกี้ไปเอาดิไปเอาเนี่ยนี่เราอย่าฟุ้งๆมันนี่
เดี๋ยวป้าเขาไปพ่อเอาด้ามเสียม
โอ้ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกด้ามเสียพี่นั่นน่ะตัวนึงอ่ะเอาไป
โบ้
โอ้ยชำนาญอีหลีเลย
บอกมันบ่ลึกซื่อเอาพิมพ์พิมพ์พิมพ์
หา
มันมีสองตัว
เอา
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
เอา
เฮ้ยสองตัวเลย
เออ
เอาสองตัว
เยอะครับเออ
สองขวยอ่ะ
โคตรไง
ไม่ไม่ใช่อีกคู่หนึ่งนะมีสองตัว
นี่ครับ โอ้หมดไง
โอ้ยก้มหาพวกนั้นเราขวยกินได้เนาะย่างหามั่วตัวเลยด้วย
เจ็ดตัวแล้วครับเจ็ดตัวแล้วสิบห้า
เนี่ยไม่แน่แน่ตัวนึงอ่ะเนี่ยเบิ้งเนี่ยโอ้โหนี่ง่ายเลยเด้อพุ่นน่ะเบิ้งนู่นมันซ่อนอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันซ่อนอยู่เห็นมันพุ่นน่ะ มันบน
อาจจะมีสักสิบตัวนะคะ
ไม่รอใครแล้วนะ
เออตวนตวนใส่
ไม่รอใครแล้วนะ
โอ้นั่นน่ะ
ตาแหนมหูสูออกไป
โอ้พนน่ะสองงูเลยเถอะ
เอามาหากันเนี่ยเห็นป่ะ
โอเค
ไว้มันไว้ทันไว้ทัน
ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าจะได้หลายกว่านั้นนะเวียดเล็ด
เอาคนใส่เนาะคนได้เป็นพันด้วยเนาะ
สิ
เออ
เออ
อ้าวหยิบเอาแม่
ใส่
เด้
ใส่
หาหน่วยหาตัวหาหู
เยี่ยมยังดีกัน
ลูกเป็นไงหรอ
เออเอา
นี่นี่พิม
ลูกไงเนาะ
โอ้มันอยู่ต้นมะเขียบนี่ล่ะ
มันอยู่โน้นนี่ล่ะหูมันน่ะ
เออว่ะ
ของ
พอแฝดเก่งอีหลีว่ะ
ผู้โทมกับโทมเด้อ
ชำนาญอะไรอยู่
ชำนาญอีหลีว่ะ
จากตัวเนี่ยย่าแฝด
สิบสอง
สิบสองตัวครับพี่เดียวกันเนี่ย
น้ำพริก
เจียว
น้ำพริกกินไหนผักลวก
เจียวกินน้อยเนาะเพราะว่า
อืม
มันได้ตัวนี้ครับหูมีตัวนี้
ปง เนี่ย ให้ใส่ผักรสปะเนี่ย ของแซ่บของกินแล้ว